เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้นอกจากสวยแล้วราคายังไม่แพงด้วยนะครับถูกมากเลยมิตซูท้ายเบนซ์ราคาเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับราคานี้ราคาจักรยานกันเลยนะครับ เครื่องดีครับเครื่องหัวฉีด หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเกียร์ธรรมดาขับสนุกแอร์เย็นเจี๊ยบ ภาษีหกห้าครับเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเอาไว้ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนได้สบายครับราคาเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ คุ้มๆนะครับราคาถูกๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมีรถถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันประจำทุกวันเลยแต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มิตซูไทเบนซ์ปีเก้าเจ็ดนะครับคันนี้เครื่องหัวฉีด หนึ่งพันห้าร้อยซีซี สีสันก็พอดูได้ตามรูปนี่ครับไม่น่าเกลียดยางดอกหนานะครับดอกลึกๆใช้เด็กยาวๆหลายปีครับ ภาษีกันยาหกห้าครับ ครับก็ไปต่อกันตอนโอนได้ครับเล่มเอกสารชุดโอน ครบนะครับคันนี้เล่มครบเลยขี่ใช้งานได้สบายกันแดดกันฝนไปจ่ายตลาด ไม่ต้องหิ้วหอบกันพลุงพลังนะครับ เดินทางไกลสบายหายห่วงครับกลางค่ำกลางคืนก็ปลอดภัย นะครับหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่นครราชสีมานะครับสามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ วันนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันรอบๆไปเรื่อยนะครับเก็บซ้ายขวาหน้าหลังตามรูปนี้เลยนะครับก็ดูเรียบๆเดิมๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับหลังคาเรียบๆ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ